วันนี้เราพูดคุยโฟกัสอยู่กับหญิงเก่งนะคะแห่งวงการแฟรนไชส์เลยก็ว่าได้ถึงแม้ว่าจะก้าวเข้ามาแค่ปีเดียวแต่เนื้อหาสาระแล้วก็ความคิดของเธอน่าติดตามมาก
ครับ สร้างผลงานไว้ในวงการแล้ว
<laughs> ฝากผลงานในวงการเลย
<laughs>
ถามถึงปัญหาก่อนเราก้าวเข้ามาเราบุกไปเลย3แบรนด์เนี่ยปัญหาที่เราเจอแน่ๆเนี่ยคือเรื่องอะไรคะ
ปัญหาแรกที่เจอเลยอะนะคะก็ในเรื่องของ การเตรียมงานของเรานะคะซึ่งจากการเตรียมงานแค่หนึ่งอย่างอะค่ะมันก็จะกลายเป็นการเตรียมงานถึง3อย่างค่ะ
อืม อืม
อืม
อือฮึแต่ว่าตรงเนี้ยค่ะพอเราเริ่มเข้ามาทำแล้วเนี่ยเราก็ ต้องบอกว่าพอ3แบรนด์ปุ๊บเราก็ เหมือนกับค่อยๆอะค่ะคือเข้ามาปุ๊บ3แบรนด์พอเราเห็นปัญหาว่าตัวไหนที่เราน่าจะต้องกลับมาปรับปรุง
อืม
เราก็จะเอาตัวนั้นถอยออกมา1ก้าวค่ะแล้ว
อ๋อ
อืม
พอเราแก้ไขตรงปัญหาตรงส่วนนั้นได้เสร็จปุ๊บเราก็เอากลับออกไปใหม่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือแต่ว่าไม่ได้ถอยแบบถอยหลังแบบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะก็คือถอยเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาแล้วก็เดินหน้าต่อ
อืม ค่ะ อืม
อืม
ค่ะอืม
ค่ะ จริงๆปัญหาที่แฟรนไชส์ส่วนใหญ่เขาเจอกันก็เรื่องของการควบคุมคุณภาพเนาะของการขยายสาขาออกไป
อืม
ค่ะ
นะคะเราควบคุมยังไงคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าทุกสาขาที่เขาซื้อเราไปแล้วเขาดูแลให้ได้คุณภาพแล้วก็ไม่เสียชื่อเสียงเราด้วยอะค่ะ
ค่ะเราจะมีการส่งนะคะส่งเหมือนกับคล้ายๆเป็นลูกค้าแอบแฝงอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อครับ
สุ่มตรวจ
ค่ะสุ่มค่ะเข้าไปดูลูกค้าค่ะเข้าไปฟอร์มว่า
ครับ ครับ
มาซื้อของเนี้ยค่ะก็จะดูตั้งแต่ว่า สินค้าที่เขาเอามาจำหน่ายหน้าร้านเนี่ยสินค้าได้คุณภาพไหมเรื่องของการบริการลูกค้าค่ะว่าเขาบริการลูกค้าได้ดีไหมเพราะว่าบางครั้งเนี่ย
อืม
แฟรนไชส์ซีเนี่ยค่ะอาจจะเหมือนกับ เวลาขายเนี่ยค่ะบางทีเขาใช้พนักงานขายเขาไม่ได้ขายเองเงี้ยค่ะก็จะเจอปัญหาว่าพนักงานขายไม่ใส่ใจลูกค้า
อืมครับ
อืม
อืม
บางทีไม่อยู่ร้านบ้างแล้วก็ ไม่ยิ้มแย้มให้กับลูกค้าบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นผลซึ่งบางทีลูกค้าแฟรนไชส์ซีอะค่ะเขาก็
ครับ
ไม่ได้ไปดูแลลูกน้องเขามากอะค่ะอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เหมือนกับว่า ยอดขายเขาตกค่ะเราก็เข้าไปเป็นลูกค้าแอบแฝงเนี่ยช่วยเขา
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเราเจอว่าเขาทำผิดกฎจริงๆเราทำยังไงคะ
ค่ะ ก็ถ้าเป็นในส่วนของตัวพนักงานขายที่ลูกค้าจ้างอะค่ะก็จะแจ้งกับเจ้าของร้านก่อนค่ะว่า
อืม
พนักงานขายเขาเป็นแบบนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขาไปปรับปรุงแก้ไขค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีว่า
อืม
คือ ช่วยแก้ไขก่อนนะคะอันดับแรกเลยคือเราช่วยแก้ไขก่อนถ้าสมมุติว่า ร้ายแรงจริงๆเราคุยกันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมีการแบบว่ายุติ
ยุติ
อืม
กันอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
สัญญา เคยเกิดขึ้นหรือยังคะ
ยังไม่เคยเกิดค่ะ
แต่ว่ามีแต่ลูกค้าแฟรนไชส์ซีที่น่ารักนะ
<laughs>
เอ
เออ
ค่ะ
อคัดเลือกยังไงเออเวลาพี่หนูสัมภาษณ์เองด้วยเนาะคัด
ใช่
ค่ะ
เลือกยังไงคะ
คัดเลือกค่ะตั้งแต่แรกเลยคือคุยกันก่อนเลยอะค่ะว่านิสัยใจคอเป็นยังไงอันดับ 2คือเรามุ่งความสำเร็จของลูกค้าก็คือในเรื่องของทำเล
อืม
เราจะเน้นย้ำเลยว่าทำเลขอให้เป็นทำเลที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้เพราะว่าบางทีลูกค้าที่เป็นแฟรนไชส์ซีอะค่ะเขาก็จะไม่ได้นึกถึงข้อนี้เขาไม่รู้ว่า target group คืออะไร
อืม
เขาก็ เหมือนกับว่า มองว่า แบบเนี้ยเขามีแบบเนี้ยเขาก็จะลงบางทีเขาก็อยากจะฝืนเรานะคะเหมือนกับว่าตรงเนี้ยพี่อยากจะขายพี่อยากจะขายขายพี่เถอะเออจะเอาตรงนี้แหละแต่เราก็มองว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่เลยถ้าพี่เปิดไปอ่ะพี่ก็คือพี่ก็
อืม อืม ค่ะ เออพี่จะเอาตรงนี้แหละอืม
ไม่ได้ผลตอบรับที่ดี
อืม
ซึ่งเราก็มองว่าถ้าเกิดลูกค้าได้ผลตอบรับที่ไม่ดีเราก็ไม่ happy ในการทำงานเราอยากให้ลูกค้าเราขายของแล้วประสบความสำเร็จ
อืมค่ะ
อันนี้คือคุณหนูต้องไปช่วยเขาดูหน้างานเลยไหมฮะดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ไซส์นี้น่าจะได้หรือไม่ได้หรือว่าให้เขา
อืม
ก็
เสนอมา
ให้เขาเสนอมาค่ะค่ะก็จะถามก่อนเลยเบื้องต้นเลยให้เสนอมาว่าทำเลของเขาเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนค่ะแล้วก็คุยกับเขาเบื้องต้นเลยว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่เขาอยู่เนี่ยเป็นลูกค้าแบบไหนเป็นคนยังไง
ให้เขาเสนอมา ครับ
มีลักษณะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่เราจะสแกนลูกค้าด้วยส่วนหนึ่งว่าเขามีความรู้เบื้องต้นในการทำการขายมากน้อยแค่ไหนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วลูกค้าแฟรนไชส์ซีแต่ละที่เนี่ยฮะลูกค้าของเขาอีกทีหนึ่งเนี่ย
อืม
taste อาจจะไม่เหมือนกันทางเขาสามารถให้
ค่ะ
feedback เพื่อปรับปรุงสูตรหรือว่าออกรสชาติใหม่ๆมาให้
อืม
กับแฟรนไชส์ซีเจ้านั้นนั้นๆอย่างเงี้ยฮะโดยเฉพาะได้ไหมฮะ
เป็นรสชาติเฉพาะเหรอคะ
ใช่ฮะ
อืม
เราจะเก็บข้อมูลอย่างนี้ค่ะเวลาลูกค้าที่เขาแนะนำมาอย่างเงี้ยค่ะเขาจะบอกว่าลูกค้าเขาอยากได้รสชาติแบบนี้รสชาติแบบนั้นรสชาติแปลกใหม่แบบนี้อยากได้แบบนั้นเราก็จะเก็บข้อมูลพวกนี้ค่ะเข้ามาเป็นข้อมูลกลาง
ครับ อืม ครับ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูว่ารสชาติไหนหรือว่าแบบไหนที่เขาต้องการตรงกัน
บ่อยเยอะที่สุด
อ
เออบ่อยเยอะที่สุดืใช่
frequency เยอะที่สุด
ม
ค่ะแล้วเราก็จะมาดูว่าตัวนี้แหละเป็นตัวที่ลูกค้าชื่นชอบแน่นอนแล้วเราถึงจะเริ่มทำ
นอกจากเป็นนักบริหารแล้วยังเป็นนักสถิติด้วย
เป็นทุกอย่างจริงๆหนูเก่งนะยอมรับเลยทำทุกอย่างด้วยตัวเองด้วยนะคะคิด
<laughs> คุณแชม ใช่ใช่เออ
ใช่คิดวิเคราะห์ใช่ค่ะ
วิเคราะห์อะไรต่างๆหมด ดีไซน์ด้วยครีเอทีฟด้วยทีนี้สาขาล่ะคะตอนนี้สาขาเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้สาขาถ้าเป็นตัวปังบอนหยาค่ะตอนนี้เรามี6สาขาแล้วค่ะ
อ่า ค่ะ
อืม
ค่ะก็จะมีตามหัวเมืองต่างๆอะค่ะอย่างอยุธยานะคะร้อยเอ็ดค่ะเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โห
แล้วก็
แยก
สุราษฎร์ธานีค่ะ
แยกทุกภาคเลย
ค่ะใช่ค่ะ
มีครบ
โอ้โหหกสาขาภาคละสาขาอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะแล้วก็ คนที่เป็นคนที่หนึ่งของแต่ละภาคอะค่ะเขาก็จะมีโอกาสที่เขาจะเป็นตัวแทนขายในภาคนั้นๆเขาก็จะหาแฟรนไชส์ซีอะค่ะเข้า
อ๋อไป
อืม
มาแล้วตัวเขาเองก็เป็นคนกระจายสินค้า
อ๋อ
อ๋อ
เอ
เออเออ
ใช่ค่ะ
เหมือนพูดง่ายๆเป็นคล้ายๆเหมือนหยี่ปั๊วเลยถ้าอย่าง
เออเออ
ใช่ค่ะใช่
นั้น
อ่
ค่ะ
เพราะเขาเป็นคนแรกที่ติดต่อกับทาง
า
ใช่ค่ะใช่
เรามา
ค่ะ
เราให้สิทธิ์เขาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เราให้สิทธิ์เขาค่ะ
อืมการดูแลก็จะอยู่ที่เขาด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะโอ้ก็เยี่ยมเลยแล้วอีกสองอย่าง Yes Waffle
ถ้า Yes Waffle นี่ตอนนี้มีอยู่ที่1สาขาค่ะ
ค่ะอืม
นะคะแล้วก็ถ้าเป็นตัวปังถ้าเป็นตัวของ Fly Today ตอนนี้มี2สาขาค่ะ
ค่ะอ่า
อืม
มีแผนยังไงบ้างจะมีการขยายตัวเลขชัดเจนไหมคะ
เราวางอย่างนี้ค่ะใน2ปีค่ะที่เราวางไว้เราต้องการจะให้ทุกๆจังหวัดมีอย่างน้อยจังหวัดละ1สาขา
อืม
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 ค่ะภายใน2ปีนี้นะคะที่เราวางเอาไว้
ครับ
ในสามแบรนด์เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ก็ต้องทำงานค่อนข้างหนัก
หนักค่ะ
2 ปี200กว่าสาขานะฮ
<laughs> ค่ะ
เออ
ะรวม3คอนเซปต์ด้วยกัน
เราจะต้องทำยังไงอ่ะ
เยี่ยม อืม
เราจะทำยังไงให้บรรลุเป้าหมาย
เออ
ประชาสัมพันธ์เหรอคะหรือ
ใช่ค่ะเราจะเน้นคือเราจะร่วมออกบูธค่ะร่วมออกบูธกับทาง หนึ่งก็คือ งานที่เกี่ยวกับงานอีเวนท์ที่เป็นลักษณะแฟรนไชส์นะคะแล้วก็งานแฟรนไชส์ที่เป็นลักษณะคือตรงกับกลุ่ม Target Group ที่เราเลือกไว้ด้วยนะคะแล้วก็อันดับที่2คือมีลงสื่อ
อืม อืม
ที่เป็นลักษณะคือเป็นลักษณะสื่อนิตยสารนะคะแล้วเราก็มีการทำสื่อโซเชียลที่เป็นของเราเองนะคะ
อืม
รวมทั้งเว็บไซต์ที่เราทำขึ้นมานะคะ
อืม
ค่ะก็จะเป็นช่องทางที่ให้ลูกค้าเนี่ย รู้จักเรา
ค่ะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้คนทำแฟรนไชส์เยอะ
อืมใช่
เหตุผลพี่หมูมั่นใจไหมว่าถ้าพี่ เดินหน้าขับเคลื่อนแบบนี้ละ อะไรจะเป็นเหตุผลที่เขาจะเลือกเรา
ค่ะ
อืม
เขาจะซื้อแฟรนไชส์กับเรา
ค่ะอันดับแรกเลยถ้าเกิดมองนะคะก็คือในเรื่องของความซื่อสัตย์กับลูกค้าก่อนเลยค่ะในส่วนของตั้งแต่คุณภาพของสินค้านะคะ
อืม
คำสัญญาทุกอย่างที่เวลาเราบอกลูกค้าแล้วว่าลูกค้าได้อะไรเราต้องจัดหาให้ลูกค้าได้ขนาดนั้นนะคะการส่งของที่ตรงเวลาค่ะลูกค้าสั่งมาปุ๊บเราต้องรีบส่งของให้ลูกค้าตามกำหนดเวลาที่เขากำหนดมาเพื่อให้เขาของไม่ขาดนะคะคุณภาพของสินค้าต้องรักษาในเรื่องของคุณภาพคือส่งของดีๆให้ลูกค้าค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
นะคะแล้วก็ ในส่วนของ มาตรฐานการผลิตอะไรต่างๆที่เราจะต้อง support ให้ลูกค้าค่ะเราก็มีการวางแผนไว้ให้หมดแล้วค่ะ
อื
อืม
มค่ะก็รัดกุม
ครับ
ทุกสิ่งนะคะทีนี้แผนที่วางไว้ตอนนี้เรามีการหาทีมงานมาช่วยเราไหมคะเพราะว่างานค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะมีค่ะตอนนี้กำลังสร้างทีมที่เป็นทีมแฟรนไชส์อะค่ะให้เพิ่มจำนวนมากขึ้น
เออ ค่ะคือรองรับ
ค่ะก็มีน้องๆค่ะ
อ่าตรงนี้
มีน้องๆมาช่วยกันทำ
ค่ะสนุกไหมคะเท่าที่ทำมาทั้งหมดตรงนี้
สนุกค่ะ
เออเครียดเครียดไหมคะแบบตรงไหนแบบเอ้ยฉันจะพักตรงนั้นดีไหมนะอะไรอย่างนี้เคยแบบมีแนวคิดไหมคะ
<laughs> สนุกค่ะ คือบางช่วงเวลาทำงานแล้วเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงที่ เหมือนกับว่าเราก็เครียดนะคะเพราะว่าทำงานมันก็เครียดอะเนาะ
ครับ
ค่ะก็เครียดแต่ว่าเราก็มองว่าเรามีความสุขกับการทำงานนะคะแล้วก็อะไรที่เราแก้ไข เราก็ ใช้ปัญญาในการแก้ไขอะค่ะแล้วก็ คิดวิเคราะห์ว่าอันเนี้ย แก้ไขลำดับหนึ่งอันนี้แก้ไขลำดับสองแล้วก็ค่อยๆแก้ไปอะค่ะ
ครับ
อืม
โดยที่เรามีการวาง เหมือนเป้าหมายของเราแล้วว่าเราเป้าหมายเราเป็นแบบเนี้ยเราก็กำหนดทิศทางของเราไว้แล้วว่าเราจะต้องเดินไปแบบไหนอะค่ะเมื่อเจอปัญหาเราก็ค่อยๆแก้ไป
อืม
เออค่ะ
<laughs>
ผมขอเสริมคุณแชร์หน่อยนะครับหลังจากที่เราสัมภาษณ์หลายๆท่านเนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็คือแต่ละท่านเนี่ยทำงานก็จะต้องมีความเครียดและแต่ละคนก็จะมีวิธีทำให้ไม่เครียดต่าง
อ่า อ่า
ค่ะค่ะ
กัน จะขอเคล็ดลับตรงนี้ให้ผู้ชมทางบ้านได้ไหมครับคุณหนู
อ่า
ได้ค่ะก็เวลาเครียดๆนะคะ
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยเวลาเครียดเนี่ยอันดับแรกเลย มักจะฟังเพลงก่อนเหมือนกับกล่อมจิตใจให้มันแบบว่าให้มันรู้สึกเบาลงเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้ามีเวลาว่างๆมีวันหยุดอะไรเงี้ยค่ะก็ไปไหว้พระ
ครับ
ค่ะออกแนวธรรมะหน่อยเนาะ
อืมครับ
อ่าค่ะ
เออค่ะก็จะไปไหว้พระแล้วก็ อย่าคิดมากอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปทำในสิ่งที่เราแบบว่าเรา relax เรารู้สึกว่าเรา relax เราก็ไปทำค่ะแล้วพอเรามีพลังเราก็กลับมาทำงานใหม่
อืม อืม อืมค่ะเอาจัดการตัวเองให้นิ่งก่อนแล้วค่อยกลับมาลุยต่อ
เออค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
มองว่าตัวเอง hyper ไหมคะ
<laughs> เล็กน้อยค่ะ
เพราะอย่างนี้สะท้อน
<laughs> หยุดนิ่งไม่ได้
ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนเมาไหมคะ
ใช่ เมาค่ะ
ผมฟังคุณหนูนะฮะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านนะฮะที่เป็นคุณผู้หญิงและอยากจะเปิดธุรกิจตัวเองเนี่ยมองเป็นไอดอล
อ่า เนาะเป็นผู้หญิงเก่งนะ
ใช่ไหมฮะ active active ตลอด
คือแชร์ชอบผู้หญิงเก่งเออเราดูเออ hyper แน่นอนอะ feel เนี้ย <laughs> หยุดไม่ได้เลยว่างไม่ได้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะต้องคิดนั่นคิดนี่จะต้องทำตลอดเลยมีแผนอะไรไหมว่าเราจะทำอะไรต่อไปได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ
ใช่ ค่ะ ตอนนี้ที่ตั้งเป้าไว้อย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้อยากจะส่งออกตัววอฟเฟิลต้มยำ
ต้มยำให้ได้อืม
ค่ะค่ะให้ได้ก็ เริ่มแล้วค่ะเริ่มหา
อ่า
วิธีการเริ่มคิดแล้วว่าเราจะเดินไปยังไงวางแผนยังไง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มคิดไปแล้ว
ค่ะ แฟรนไชส์ยังไม่จบเลยมานี่
<laughs>
<laughs> แต่มันขับเคลื่อนไปเดินหน้าทั้งคู่นะ
<laughs> ใช่ใช่ไปด้วยกันได้ฮะ
ค่ะไปด้วย
อ่า
เพราะว่าสินค้าเหมือนกัน
กัน ค่ะ
ครับ
<laughs> มีปรัชญาในการทำงานสำหรับตัวเองไหมคะ
มีค่ะ
อะไรเอ่ย
เออก็มองว่า ทำทุกอย่างอะค่ะที่ ดีให้ดีที่สุดโดยอยู่ในลักษณะคือมีการวางแผนก่อนเลยแล้วก็มีการตั้งเป้าตัวเองด้วยค่ะทุกอย่างจะตั้งเป้าตัวเองไว้ก่อนว่า
อืม อืม
ถ้าทำอันนี้แล้วเนี่ยเป้าหมายเราจะเป็นยังไง เป้าหมายของเราเดี๋ยวจะเดินไปในระยะเวลาเท่าไหร่คือทุกอย่างจะวางไว้เลยแล้วพอถึงช่วงเวลานั้นก็จะกลับมาเช็คตัวเองอีกว่าที่เราเดินไปตรงเนี้ยเราทำถูกหรือเปล่าหรือว่าเราไปถึงเป้าเราระดับไหนแล้วเราจะแก้ไข
อืม
อืม
อะไรอีกอะไรเงี้ยค่ะจะมอง
ค่ะ
อืม
มุมนั้นตลอด
ค่ะ
ค่ะ
มีเป้าชัดเจนจะได้เดินไปให้ตรงด้วยไม่ส
ค่ะ
ใช่ใช่
เปะสปะ
ค่ะ
อืมแล้ว Key Success ในการทำงาน
Key success ในการทำงานนะคะก็มองว่าอันดับแรกเลยคือเมื่อ เราหันหน้ามาทำธุรกิจ อาหารเนี่ยค่ะก็อันดับแรกเลยชัดเจนแบบคือวางไว้ชัดเจนเลยว่าต้องการที่จะให้ องค์กรของตัวเองเนี่ยมีความครบครันในเรื่องของอาหารว่างทั้งหมดที่เป็นอาหารว่างทั้งในรูปแบบแช่แข็งแล้วก็ในรูปแบบของสำเร็จรูป
ครับ
ค่ะคือ one stop shopping เลยมาหาเราเมื่อ
อ่า
อืม
ไหร่ปุ๊บอยากได้อาหารว่างมาเลยค่ะเรามีให้
มีตัว
อืม
ทุกอย่างมีตัวเลือกให้เลือกเนี้ยค่ะ
เลือกอืม
ค่ะ
ก็มองว่า พัฒนาสินค้านะคะแล้วก็พัฒนาของระบบการทำงานทุกอย่างให้เป็นระบบมาตรฐานค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
จริงๆอยากจะถามแทนใจคุณผู้ชมให้หมดนะเชื่อว่าน่าจะมีหลายคำถามเพราะว่าคุณหนูทำหลายอย่างในแต่ละอย่างมี
ครับ
detail เยอะ
อืม
นะคะแต่ว่าวันนี้ถามแทนใจได้ครบ1ชั่วโมงตรงนี้แล้ว พี่ขุนล่ะคะมองยังไงบ้างกับบทสรุปในวันนี้
บทสรุปนะฮะผู้หญิงเก่งหาโอกาสใหม่ตลอดเวลานะครับคือเรามีสินค้าเรามีกำลังผลิตอยู่แล้วเราสามารถขยายช่องเนี้ยเป็นรายได้ใหม่ๆช่องทางใหม่ๆได้อย่างไร
อืม อืมค่ะ
นะฮะแล้วก็ผมคิดว่า very smart ในเรื่องของการโฟกัส
อืม
ว่าคอนเซปต์เดียวอย่าไปมีสินค้าเยอะเกินไป
อ่า
หลายประเภทเพราะจะไม่ชัดเจนใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ
อ่า
อ่าทั้งเรื่องของร้านด้วยวอฟเฟิล
ใช่และความกล้าอีกฮะความกล้าที่จะทำให้สินค้าไม่เหมือนคนอื่นวอฟเฟิล
เออ
ต้มยำกุ้งวอฟเฟิลทาโกยากิโอ้โหแค่ฟังก็อยากลองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะเออ
อืม เห็นได้ยินมาบ่อยครั้งว่าคิดต่างสร้างจุดขายอันนี้ตัวจริงเลย
ใช่ ตัวจริงเสียงจริง
<laughs> คิดต่างจริงๆต่างทุกสิ่งที่เธอคิดเลยนะคะแล้วก็ขายได้ด้วย
<laughs> ใช่
ขอบพระคุณมากนะคะที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมรายการในวันนี้ด้วยขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ย้ำกันเช่นเคยอย่าลืมคลิกดูย้อนหลังนะคะผ่านทาง YouTube ขอบพระคุณสถาบันอาหารด้วยแล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมตลอด1ชั่วโมงเต็มค่ะเรา3คนและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ